สวัสดีด้วยนะคะทุกท่านเรียนเชิญได้เลยนะคะคลื่นนะคะเอามาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ
เจ้าของแบรนด์คือ
ต่อไปเป็นแบรนด์อะไรจ้ามาได้เลยนะคะ มาได้เลยนะคะ
แบรนด์อะไร
โอเค
บริหารขนของมาด้วย
เรียนเชิญนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะโปรติว่านะคะอาจับเวลา
สองสามเริ่ม
โปรติว่าตัวนี้เป็นแมกนีเซียมใช่ไหมคะ ขอไมค์ด้วยให้หน่อยนะคะอ๋อติดไมค์ให้แล้วนะ โอเคค่ะ เป็นยังไงเล่าให้ฟังเลยค่ะคุณพี่ขาตัวนี้
ครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับก่อนอื่นเลยขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือน้ำท่วมขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านเลยครับผมที่ช่วยเหลือน้ำท่วม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับก็วันนี้โปรดิว่ามาก็มา ในตัวของโปรดิว่าแมกนีเซียม bisglycinate Plus นะครับ ก็เป็นตัวเรียกว่า อยากช่วยถือ
ค่ะได้เลยค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะโปรติว่านะคะเป็นตัวแมกนีเซียมนะคะ
ปกติเนี่ยคนรู้จักตัวนี้โปรดิว่า
ค่ะ Black Seed ถูกต้อง
ปวดข้อปวดเข่า
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้วันนี้โปรดิว่ามาด้วยตัวใหม่นะครับตัวโปรดิว่าแมกนีเซียม bisglycinate Plus
ค่ะ
ก็ช่วยในเรื่องของการนอนหลับครับผมใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับ อาการที่ขาดแมกนีเซียมเนี่ยก็จะนอนไม่หลับ
ค่ะ
ลุกตื่นกลางคืน
ค่ะ
ฟันเกร็ง
ค่ะ
ก็ เรียกว่าอ่อนเพลียกล้ามเนื้อต่างๆนะครับก็เป็นอาการขาดแมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมเนี่ยทำงานในระบบร่างกายครับ300 อย่าง
ค่ะ
ถ้าขาดแมกนีเซียมไป
น้องไข่มุกด้วยนะคะ ใครอยากร้องเพลงอะไรใครอยากฟังเพลงอะไรขอกันมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นผู้ชมในห้องส่งตรงนี้ที่กำลังช่วยกันแพ็คของอยู่หรือว่าแม่ๆจากทางบ้านนะจ๊ะ